เคยฝัน ฝันเห็นจระเข้
วัด
อาสบรยุชิวรหัสบรหัสบตายุสิบรหัสกรยุสิอาสกรยุเสขอท่านปู่ท่านย่าประทานพรให้ลูกหลานอันวสบรยุชิวรหัสบันนี้บัดนี้วัดถ้ำโบสถ์อายาวาสได้เปิดฟ้าเปิดธรณีให้ชาวโลกได้รู้ว่าที่นี่เป็นแดนที่อันศักดิ์สิทธิ์ของสิบสี่บาดาลแอนวสกรยุสิ
วันนี้ใครมาที่นี่จะมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะลูก
ชบราสบรยุสิ ชบราส สับรยุสิบรหัสกรยุสิ
บรัสกะละอะไร
อาเซบรหัสบตาเจ้าปู่เจ้าย่าขึ้นแท่นศิลาอาสน์องค์พระปฐมบรมมหาจักรพรรดิขอพุทธังจงประสิทธิธรรมังจงประสิทธิสังฆังจงประสิทธิผู้ใดมีโชคมีชัยได้กลับมากราบไหว้สักการะณวัดถ้ำโบสถ์อายาวาสแห่งนี้เป็นอาญาสวรรค์อาญาสิทธิ์ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกลับไปให้โชคดีและมีชัยมีอายุวันนะสุขภรามัยดีปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จกว่ามนุษย์ทั้งหลายจงอย่าเจ็บอย่าป่วยและอย่าไข้และอย่าต่ำกว่าคนขอให้มีความศักดิ์สิทธิ์ในพระบรมบรมพระมหาบรมจักรพรรดิองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกธาตุในสามสิบสองนวโกฏขององค์ถ้ำปู่อนันตะเจ้าย่าอุสาวดีณบัดนี้ข้าพเจ้าทำกิจการงานของพุทธศาสนาตามเบื้องบนสั่งมาณวันวันหน้านี้เป็นวันที่สิบเก้าของเดือนพฤศจิกามหาราชเป็นวันแห่งบุญญาฤทธิ์อิทธิบาทสี่ของพญาครุฑพญานาคเป็นพันผนึกอันเดียวกันเพื่อมาเปิดถ้ำบาดาลขอฟ้าจงเป็นสักขีพยานว่าการบันทึกธรรมนั้นให้มาบรรจุด้วยความรู้จริงรู้แจ้งเห็นธรรมของพระบรมศาสดาผู้รู้ตื่นผู้รู้เบิกบานด้วยธรรมทั้งหลายจงแจ่มแจ้งต่อศาสนิกชนและผู้เป็นลูกหลานของเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายทุกสายญาณณบัดนี้ได้ถึงเวลาขอการบันทึกนั้นจงราบรื่นและเปิดทั้งโภคทรัพย์ธนาทรัพย์สมบัตินิพพานสมบัติและบารมีธรรมเชื่อมสายญาณแห่งพญานาคและสายญาณแห่งเจ้าปู่เจ้าย่าทั้งสี่ตระกูลวิรุณปักโขทั้งธรรมราชาและราชินีทุกรูปทุกนามสิ่งใดที่ติดขัดที่ขัดข้องจงอย่าได้ขัดและอย่าได้ข้องวันนี้ลูกหลานได้มา น้อมบุญถวายผ้าผ้ากาสาวพัสผ้ากาสาวพัสของพระองค์พระปฐมในผ้ากองกฐินและวันนี้การนี้ได้ถูกเปลี่ยนรหัสแล้วไซได้เปลี่ยนสีอาสนะธรรมเป็นสีฟ้าแห่งเปิดการเกษียณสมุทรของเจ้าปู่เจ้าย่าและบัดนี้เจ้าปู่เจ้าย่ามีรูปลักษณ์แห่งสมมุติเทพที่ ตั้งอยู่แท่นศิลาอาสน์ขององค์ปฐมด้านหน้าก่อนที่จะลงมาในถ้ำบาดาล
วันนี้นะคะเป็นวันดีวันหนึ่งนอกจากเราจะได้มาร่วมบุญในงานทอดกฐินที่วัดถ้ำโบสถ์ยาวาส ตำบลหัวลำอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีแล้วนะคะ เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรายังมีเรื่องราวที่แปลกและก็น่าทึ่งมากเกี่ยวกับ จระเข้ถูกสาปเป็นหินกับ สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ดีๆสุภาพสตรีท่านนี้ ก็สัมผัสได้เป็นบางอย่างว่าเขามีอะไร เกี่ยวกับบุญสัมพันธ์กับ จระเข้ถูกสาปกลายเป็นหินอยู่ที่ห้องที่เจ็ดเรียกว่าห้องคัมภีร์แล้วก็ก่อนที่จะเป็นจระเข้ถูกสาปเป็นหิน ท่านผู้นี้ได้เป็นพญานาคก่อนใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะอยากมาพิสูจน์ โอ้ยพูดแล้วขนลุกเลย ไปห้องที่เจ็ดนะคะห้องคัมภีร์จะมีซอกเล็กๆจระเข้ถูกสาปเป็นหินเดิมทีท่านเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติมาก่อนแต่ด้วยเหตุที่เราไม่สามารถที่จะพูดเรื่องราวของท่านได้ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เหลือเชื่อตอนที่เราได้เข้าไปในถ้ำ ที่นี่ใหม่ๆตอนที่เรามาถ่ายรายการครั้งแรกนะคะเราก็ไปเจอแล้วเรารู้สึก เป็นยังไงก็ไม่รู้ค่ะมันสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ใช่ธรรมดาแล้ววันนี้มันก็ถูกเปิดโดยผู้มีญาณสัมผัสพิเศษ คุณปัทมาพรสิทธิราชแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ท่านจี้กงนะคะมาสื่อที่นี่แล้วมาช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนี้นะคะซึ่งยินดีที่จะให้เราได้เปิดเผยเรื่องราวต่างๆอย่างน้อยๆนะคะ เรื่องราวที่เราไปมีคำมั่นสัญญากับใครก็ตามสัญญาจะรักกันชั่วนิจนิรันดรหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่วันหนึ่งเนี่ยเราผิดสัญญาอาจจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆน้องผู้หญิงคนนี้ก็ได้วันนี้น้องผู้หญิงคนนี้ยินดีที่จะให้เราเนี่ยมาทำเรื่องราวที่จะเป็นอุทาหรณ์ทำเรื่องราวให้เป็นประโยชน์ต่อคนที่ดูแล้วชอบสัญญาสัญญาแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาต่อคนที่เรารัก ทีนี้พอเราผิดคำมั่นสัญญามันจะเกิดเหตุการณ์ข้ามภพข้ามชาติมาเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรน้องคนนี้ยอมเปิดใจให้กับรายการเราน้องชื่ออะไรนะคะ
นางสาวมนัสนันท์สมบูรณ์ค่ะ
มนัสนันท์สมบูรณ์
น้องหญิงให้ได้เล่าความจริงจากที่มาครั้งแรกครั้งหนึ่งและครั้งสองและครั้งสามว่าเป็นเช่นไรนี่คือการรำลึกถึงอดีตชาติกรรมเก่าแต่เป็นกรรมดีเพราะน้องได้เกิดในโลกมนุษย์และได้มีการฝึกฝนทานศีลสมาธิจึงเชื่อมกลับมาวัดถ้ำโบสถ์ยาวาสน้องจึงมาถึงในระดับหนึ่งและสองและสามก็หลุดพ้นจากวิบากกรรมเพราะสิ่งที่เราคอยนั้นเป็นแผ่นศิลาอาสน์เป็นพญาจระเข้เป็นหินและมีคัมภีร์ห้องเจ็ดกำกับอยู่ซึ่งเกี่ยวข้องกับกองทัพของข้าโพธิสัตว์ตัวท้าวเวสสุวรรณโนเพื่อมาเปลี่ยนรหัสที่นี่และจึงได้เชื่อมเจอน้องหญิงขอให้น้องพูดความรู้สึกทั้งหมดมันเป็นการบอกเล่าความรู้สึกจากจิตวิญญาณของเรื่องจริงของเราว่าคนที่เราคอยเหนื่อยหนักท้อและเขาไม่มีโอกาสสืบสืบทอดความรู้สึกบอกใครได้เขาเป็นแท่นศิลาหินรอเธอมานานไม่รู้กี่พันปีเป็นหมื่นหมื่นปีซึ่งเธอก็ไม่ได้รู้ว่าเขาทุกข์ขนาดไหน แต่วันนี้เขาได้หลุดเขาบอกว่าน้องหญิงเอาประวัติของพี่พูดไปทั้งหมดพี่หลุดแล้วน้องก็หลุดเราจะเป็นเพื่อนกันเราไม่อยากอยู่ในจองจำในแท่นศิลาอาสน์หินนั้นขอให้น้องพูดความจริงและเปิดเผยหน้าไปเลยไม่ต้องกลัวใครแต่ติฉินนินทาเพราะเราเป็นของจริงเราเป็นตัวตนของเราจริงเราไม่ได้แอบอ้างเราไม่ได้อวดใครหรือว่าว่าใครหรือกล่าวร้ายใครนั่นคือจิตจิตอยู่ในสภาวะธรรมต่างๆในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเมื่อแตกสลายแล้วหากดวงจิตนั้นยังไม่หลุดพ้นย่อมอยู่ในแท่นศิลาอาสน์หินก็ได้พญาจระเข้ก็ได้อะไรก็ได้ที่ล้วนเป็นวัฏฏะสงสารขอให้น้องพูดความจริงพูดความในใจไม่ต้องปิดกั้นพูดความรู้สึกพูดทั้งน้ำตานั่นคือการร้องทุกเวทนาได้หมดสิ้นไปจึงมาถึงวันที่สิบเก้าวันนี้เป็นวันที่รอบสี่ที่เราได้เจอกันขอให้น้องบอกความรู้สึกสืบทอดเจตนารมณ์ให้คนดีมีศีลธรรมได้รู้ว่านี่คือความจริงนี่มีจริงและเห็นได้จริงหากพวกท่านอยากพิสูจน์ท่านก็ลองไปดูห้องเจ็ดว่ามีจริงไหมจะประมาณ สี่ห้า วันเราค่อนข้างอาการเหมือนหัวใจร้าวเหมือนเป็นหัวใจเป็นหินแล้วเราก็บอกว่าเราจะสวดบุญให้เราจะบวชให้ขออุทิศบุญให้วันนี้จะมีการบันทึกขอให้ตามน้องหญิงของท่านมาและมีโอกาสบันทึกท่านจะได้ปลดปล่อยในความทุกข์เวทนาดวงจิต หายใจเข้าพูดหายใจออกโธค่ะ ดึงลมปราณก่อนหลับตานิ่งๆก่อนทำสมาธิก่อนแป๊บนึง
มนัสนันสมบูรณ์นะคะ คือที่มาที่นี่เคยฝัน ฝันเห็นจระเข้อ้าปาก
อืม
แต่หนูก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คือไปถามแม่ชีตุ้ม
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่ลูกหลาน อาจจะเป็นพระมเหสีของท่าน
อืม
ให้มาขอขมาซะ เพราะว่าไปติดสัญญากับเขา ตั้งแต่อดีตชาติ หนูก็เลยเอาบายศรีมาขอขมาครั้งที่สองที่เจอที่เจอนะคะ เขาก็เข้าไปรู้สึกเจ็บ เหมือนใจจะขาด
มัน มันรู้เลย มันรู้ด้วยตัวเราเองเลย
คือพูดคำเดียวคำว่าขอโทษ
อ๋อ ค่ะ
คือคือพูดอะไรไม่ได้ แล้วก็กอดเขา
อืมใช่
ผิดกับเขา
อืม
แล้วเราก็ขอโทษเขา แต่วันนั้นคือคนเยอะ เราไม่สามารถ เราอยากจะพูดอะไรเยอะแยะไปหมด แต่เราไม่สามารถพูดได้
อืม
เพราะว่า
อืม คนมาเที่ยวเยอะ
คืองานกฐินเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เขาพี่คนเขาก็เลยเรียกให้รู้สติก็เลยออกมา แต่ก็รู้ว่าตัวเองอ่ะได้ขอโทษแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่กลับไปก็คือไปปฏิบัตินะคะ เวลามีความทุกข์ก็จะนั่งสมาธิ แล้วก็นึกถึงเขา
อ่าใช่เพราะเขาอยู่ใกล้
บางทีก็เป็นกลิ่น คือเหมือนเราอยู่ในถ้ำที่มีกลิ่นขี้ตะไคร่
อ่าใช่
เวลาเรานั่งสมาธิเหมือนเขาเหมือนเขาอยู่กับเรา
อืม ครั้งแรกผ่านไป อีกนานแค่ไหนมีครั้งที่สองอีก
ก็ไม่ตอนต่อจากนั้นก็ไม่มีอะไรเพราะแต่แม่ชีตุ้มบอกว่ายังไม่หลุด
อืมค่ะ
แต่ก็คือหนูรู้ว่าเขาให้อภัยแล้วแต่คือเหมือนหนูก็อยากจะพูดอะไรแต่หนูก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าหนูหลุดหรือเปล่า
อืม ค่ะ มาเจอจี้กง
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาขอเขาขอก่อนที่คุณจะกลับมารอบที่เอาองค์พ่อพระนารายณ์มา
คือหนูมาหลายรอบแต่ก็คือไม่ได้ลงคือลงแค่รอบนั้นก็คือแค่จะไหว้อยู่ข้างบนแต่มากฐินหรืออะไรหนูก็จะบอกเขาตลอดว่าหนูมาแล้ว
ค่ะ อืม
คือเป็นสิ่งที่เราคอย
แต่หนูจริงๆความรู้สึกหนูก็หนูคิดว่าหนูมโนไงหนูก็จะไปถามทุกคนว่าเรามโนเองหรือเปล่า เราคิดไปเองหรือเปล่า
เคยฝันเกี่ยวกับเขาไหมคะ
ครั้งเดียวค่ะครั้งเดียวครั้งแรกเลยที่มาที่นี่ครั้งแรกไม่ฝันแล้วก็มาครั้งที่สองน่าจะฝันฝันว่าแต่เราไม่ได้คิดอะไรว่าในถ้ำจะมีจระเข้เราไม่ได้คิด จนได้ลงถ้ำแหละถึงรู้ว่าเออมีและแม่ชีก็เลยพูดให้ฟัง
อืม ถึงรู้ว่ามี อืม ฝัน เอ่อฝันแบบไหนคะ
ฝันว่าเขาเข้ามาแบบเป็นหัวจระเข้มาแล้วยิ้มให้เราฟันขาวเราก็คิดว่าเอ๊ะเราไปติดสินบนอะไรหรือเปล่าคำโบราณเขาบอกว่าถ้าฝันเห็นจระเข้เหมือนเราจะไปติดสินบนอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ค่ะ
อืม ฝันครั้งเดียว
ค่ะแล้วก็แล้วมาถึงถ้าไปอยู่ตรงห้องนั้นจะรู้สึกว่าตัวเอง
แล้วพอ
ขนลุกแล้วก็สั่นไปหมดทั้งตัวแล้ววันที่มาขอขมาเขาแบบเหมือนตัวเองอยากจะกระโดดค่ะมันจะมีหินแค่ซอกเล็กๆอะค่ะ
มันเป็นพื้นที่ของ
อืม
มันสามารถจะลงไปยากมากคือคือหนูต้องหนูอยากไปแบบคือเหมือนใจจะขาดอะ
มันเราอยากจะกระโดดลงไปเลย
ใช่
อยากไปหาเขาอย่างนั้นเลย จิตเราเหมือนอยากจะไปเลยใช่ไหมคะแต่แต่ตัวมันรั้งไว้ใช่ไหม
ใช่มันเหมือนมันเหมือนใจจะขาดอะค่ะ
ตัวมันจะรั้งไว้
ก็ไปค่ะตัวก็ไปด้วย
ตัวก็ไปด้วย
ไปไป
ก็คือเข้าไปในห้องที่ที่เป็นหินนะคะ
อ๋อซอกเล็ก ๆ ที่มีจระเข้โผล่หน้ามาที่เป็นหิน
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละหนูก็ไปเกาะไปซบตรงนั้น
อ๋อ เข้าไปในซอกเล็ก ๆ นั้น
ใช่
แล้วไปสัมผัสอะไรใน เอ่อ ตัวพญานาคถูกสาปไหมคะ
ก็ไปขอโทษ เหมือนเขาก็เขาดีใจเขา
อืม
ใช่
ดีใจนะ
เราเรารู้สึกใช่ไหมคะ
เขาดีใจเขารอนาน
เขารู้สึกว่าเขาดีใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจเราก็แบบ
อืม
เราก็เหมือนรู้สึกผิดเราขอโทษ
เหมือนเราจากเขาไปนานนะรู้สึกผิด
คือพูดได้คำเดียวว่าขอโทษอย่างอื่นพูดไม่ได้เลยค่ะมันจุก
ตอนนี้เมื่อกี้ได้ยินว่า เขาจะไปตามน้องคนนั้นมา เขาที่ว่านี่ใช่จระเข้ถูกสาปเป็นหิน
ใช่ใช่
ท่านเปลี่ยนภพภูมิแล้วก็เลยจะไปตามน้องเขามา
ใช่ ใช่ก็เจอเจอกันนั่นแหละเพราะว่าแม่พูด
ที่ เอาเรื่องก็เลยมาเจอกันที่ให้
ใช่
ให้จี้กงเนี่ยมาเป็นสื่ออีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
น่า น่าจะเป็นเจอกับน้องนั่นน้องมาที่นี่น่าจะเป็นรอบสาม เพราะว่าแม่พูดคืนนั้นแล้วตกกลางคืนก็บอกว่าแม่เดี๋ยวน้องเข้ามา แล้วน้องก็มาจริงๆ เพราะว่าช่วงนั้นเรามาสวดมนต์ที่นี่บ่อยสวดที่นี่บ่อยบางทีแม่เขาก็บอกโอ๊ยทำไมสวดนานไม่ได้หรอกแม่ที่นี่รอหลายภพหลายภูมิมากมันจะมาสวดนิดๆไม่ได้ปกติเราก็สวดนานอยู่แล้วสองสามชั่วโมงแต่วันนั้นเราสามชั่วโมงกว่าแล้วบางทีก็สองช่วงสามช่วงอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนเหมือนเขารอคอยอ่ะแล้วเขาก็บอกว่า ผมไม่อยากกล่าวคำขอโทษขออโหสิกรรมผมรักเขานะผมไม่อยากให้เขาต้องทุกข์อยากให้มีใครดูแลเขาบ้างเพราะผมได้หลุดแล้วผมก็ไม่อยากว่ายึดว่าเป็นของผมอะไรเงี้ยคือเขาพ้นเครื่องพันธนาการแล้วเหมือนคนได้ถูกปลดปล่อยอิสระเขาก็ไม่มาอะไรกับเราอยู่แล้วแต่ว่าเขาคอยคุ้มครองปรารถนาดีอันนี้พวกเรามอบบุญให้เขาด้วยจิตที่การเมตตา แล้วอย่างทำกองกฐินเนี่ยอย่างวันเนี้ย เขารู้อยู่แล้วว่าน้องต้องมา
เขามาสื่อด้วยเหรอคะ
อ๋อมามาสื่อเพราะว่าวันนั้นคงมาสวดกับท่านปู่แก้ว คือดวงจิตที่รอปรับภพภูมิเยอะมาก ตอนมาไม่หนักหัวตอนขึ้นไปเนี่ยปวดหัวหนักหัวต้องทานยาทิฟฟี่แล้วพักยาเลยไม่เอาอะไรเลยหลายชั่วโมงเลยแล้วก็ไปส่งน้ำแล้วก็ร้อนแล้วก็ร้อนไข้ร้อนไข้แล้วแบบโอ้โหแล้วตกกลางคืนก็ไปสวดมนต์ให้เขาลมก็แรงมากเลยที่กุฏิที่ที่ที่ ตรงเนี้ยมันจะมีกุฏิอยู่อยู่เยื้องๆกับหน้าองค์ปู่
แสดงว่า
งูก็มา
แสดงว่าเอ่อจระเข้ที่ถูกสาปเป็นหินตอนนี้พอท่านได้เปลี่ยนภพภูมิแล้วท่านรู้ล่วงหน้าเลยว่าน้องคนนี้จะมาทำบุญงานทอดกฐินที่นี่
ใช่
เหมือนอยากจะมาเจอน้องอีกครั้งหนึ่งอยากมาอนุโมทนาบุญในการที่น้องมาร่วมบุญกฐินวันนี้
ใช่ใช่
ถามน้องว่าวันนี้น้องได้เอ่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไหมคะ
มาทุกครั้ง อุทิศให้ทุกครั้ง
โอ้สาธุค่ะ เป็นเรื่องราวที่แปลกมากๆเลยนะคะ เขาเคยมาให้โชคเราไหมคะ
อ่า ว่าไปหลัง หลังจากที่ปฏิบัติและทำมาก็คือก็มี มีตลอดแต่มีไม่เยอะ
อ๋อ
อืม แต่ก็บอกเขาว่า
อืม
อยากมี อยากมี เพราะเราเลี้ยงลูกคนเดียว
ค่ะ
คือชีวิตคู่ไม่ราบรื่นเลย แม่ชีบอกว่าเกิดจากสาเหตุที่เราอะ ไปสัญญากับเขาไว้เขาก็เลย
อืม
ดีๆ แรกๆจะดี แล้วก็หลังๆเขาก็จะเหมือนแกล้งไม่ให้เราแบบมีคู่ อันนี้คำจากแม่ชีนะ แต่เราก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่าชีวิตจริงมันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นจริงเหมือนที่แม่ชีท่านพูดเลย
ใช่ มีคู่ไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่อยู่คนเดียว
อืม
แต่ก็ยังมี มีความสัมพันธ์ที่อยากจะมาที่นี่อีก
อื
คือมีจิตเป็นสัมพันธ์บุญมันเป็นบุญที่เกี่ยวเชื่อมดานมาของเก่ากับของใหม่มันเชื่อมกันคนเราเกิดมาในในภพภูมิมนุษย์เนี่ยมันเยอะ
ม ตอนที่เราไปถ่ายรายการครั้งแรกก็คือจะเห็นเป็นหัวจระเข้อยู่ในซอกเล็กๆเข้าไปเราก็ยังงงเลยแต่เชื่อไหมว่าตอนที่เราเห็นเรารู้สึกกลัวๆเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกๆอ่ะพอเราเข้าไปเรารู้สึกมันไม่ไม่ไม่ธรรมดา เหมือนมีดวงวิญญาณหรือมีอะไรอยู่ในนั้นไหมคะ
เขาเป็นผู้พิทักษ์ห้องคัมภีร์ เขาเป็นทหารพิทักษ์ห้องคัมภีร์เขาเป็นคู่บารมีกันเขาเป็น เป็นผู้ดูแลเป็นต้นห้องคัมภีร์เลยแล้วน้องนี่ก็เป็นมเหสีของเขา
อืม
มันมีการผิดเรื่องคัมภีร์บางสิ่งแต่อันนี้เราไม่ขอพูดเพราะมันผิดกฎ
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ของเบื้องบนแอร์
อืม
แต่ขอพูดว่าเขาอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเป็นดวงจิตที่เป็นจระเข้อย่างเดียวแต่ว่ามันมีคำผิดคัมภีร์เขาก็เลยถูกสาปในจระเข้แล้วน้องก็ไม่ได้มีความผิดตรงนั้นน้องก็ได้ได้หนีหนีเขามาเกิดแต่สัญญามันยังเชื่อมมันอยู่เคยครองรักด้วยกันเคยดูแลกันเคยอยู่ในวังค่ะพูดง่ายๆมันเป็นวังคีตานครของเขาที่อยู่ห้องคัมภีร์เขาเป็นผู้สามีปัญญาที่ครองรักความความรักความเอื้ออาทรต่อกันแล้วก็เขาก็ให้ทางเนี้ยสัญญาว่าไม่จะเกิดกี่ภพกี่ชาติถ้าเธอ ไม่รักษาสัจจะเธอก็ต้องผิดหวังในเรื่องความรักอะไรเงี้ย
อืม
เพราะมันเป็นการสัญญาของของภพภูมิบาดาลตอนนั้นมันเป็นสัญญาการภพภูมิเก่าพอเราปรับภพภูมิใหม่เนี่ยเราเกิดเป็นโลกมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องลืมอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
จนวาระหนึ่งที่ดวงเราตกสัญญานั้นเริ่มมาตามมันมีจิตที่รอคอยพอมีคนมาสวดมนต์มีอะไรก็มีคนเข้ามาเชื่อมญาณเนี่ยเขาเห็นคนอื่นไป ไปตรงนั้นผ่านตรงนั้นเขาสามารถที่จะเชื่อมจิตพลังนี้ไปไปออกไปข้างนอกแล้วไปสื่อจิตกับคนที่เขาผูกพันเหมือนเขาถูกปลดปล่อยเวลาว่างอะเพราะว่าตรงตรงห้องสาบอะจะมีเวลาปิดปิดเปิดนะลูกถ้าถ้าสาบแล้วเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสถ้าไม่หมดอายุไขตรงนั้นจะได้อิสระไปหาญาติหาคนรักไม่ได้เลยนะ
ถ้าตอนนี้เอ่อจระเข้ที่ถูกสาปเนี่ยท่าน เปลี่ยนภพภูมิแล้วพ้น
เขาหลุดอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนภพภูมิหลุดแล้วหลุดแล้ว
พ้นจากพ้นจากการถูกสาปเป็นเอ่อจระเข้แล้ว
ใช่เพราะเขาเพราะหลังจากที่กงมาทำพิธีสวดมนต์ก่อนช่วงเข้าพรรษาหลายๆรอบแล้วเขาก็มาขอเรือนร่างก็บอกว่าเขาไม่อยากเป็นจระเข้แล้วขอร่างให้ผมหน่อยกับคนรักเอาเราก็นึกว่าจะไปเอาที่ไหนวะฉันก็เข้ากรรมฐานเอาไว้ฉันมาวัดถ้ำค่อยว่ากันปรากฏว่ามาปุ๊บนาโนมาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อบอกว่าโกงโกงพ่ออยากได้จระเข้เอาไว้ไปห้องคัมภีร์ฮะเอาไปทำไมหลวงพ่อ คือคือไม่ได้ไม่ได้คุยกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อบอกว่าจะเอาไว้ห้องคัมภีร์หลวงพ่อไม่ต้องเอาไปไว้หรอกเขาไม่อยากอยู่แล้วปล่อยเขาเป็นอิสระเถอะเฮ้ยหลวงพ่อก็พูดอย่างนี้ก็คือวันนั้นก็ให้ให้คนที่ถวายยกมาแล้วเราก็มาสวดมนต์นี้สวดพุทธเมตตาเขาสวดให้เขาทุกบทเลยนะจนเขาดีใจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปตามคนรักผมดีกว่า เออไปเถอะนายได้รับอิสระแล้วนายไม่ต้องเฝ้าตรงนั้นแล้วเหมือนเหมือนเรามาปลดล็อก
ไม่ เรื่องราวที่น้องมนัสนันได้ถ่ายทอดออกมาให้เราในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นวิทยาทานอย่างดี แล้วก็ใครก็ตามที่มีเรื่องราวคล้ายๆกัน แล้วเรามีความรู้สึกว่าสงสัยว่าเราอาจจะมีกรรม กับพญานาค หรือกรรมกับใครก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าเราปฏิบัติธรรมมากๆ จะทำให้เราสื่อด้วยตัวเราเองว่า เราน่าจะมีอะไรแบบนั้นแบบนี้เหมือนน้องมนัสนันนะคะว่า เอ่อมีความรู้สึกเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วมาถึงเวลาที่จะต้องมาเจอเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะมันเป็นอุทาหรณ์ให้เราได้อย่างดีเลยเราก็รู้สึกตอนที่สัมภาษณ์น้องไปเราก็รู้สึกขนลุกไปด้วยนะคะเพราะเราถามผู้มีญาณสัมผัสพิเศษคุณปัทมาพรสิทธิราชหรือจี้กงก็บอกเราว่าพญานาคถูกสาปให้เป็นจระเข้แล้วตอนนี้จระเข้นี้ก็เปลี่ยนภพภูมิแล้วเพราะว่ามีการจี้กงเนี้ยได้มาช่วยเหลือน้องมนัสนันกับจระเข้ที่ถูกสาปเป็นหินให้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วต่างฝ่ายก็ต่างอโหสิกรรมให้กันธรรมะพุทธเจ้านะคะช่วยได้ทุกอย่างเลยถ้าเราอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันนะคะมันหลุดได้หมดเลยแต่มันเหมือนกับว่าต้องมีใครมาเชื่อมต่อเช่นที่เราได้ยินมาก็คือจี้กงท่านนี้นะคะหรือผู้มีญาณสัมผัสพิเศษคุณปัทมาพรสิทธิราชได้เป็นสื่อกลางในการที่จะให้น้องมนัสนันกับเอ่อเป็นคนรักเก่าหรือเป็นสามีคะ
เป็นสามีที่เคยครองรักด้วยกันมีสัญญาเชื่อมกันวาระหนึ่งน้องมีภูมิธรรมน้องได้ไปเกิดก่อนแต่ว่าพี่เขาไม่ได้ไปเกิดเพราะน้องเขามีคัมภีร์ผิดสองขั้นตอนคือเอ่อเป็นเป็นการละเมิดคัมภีร์เจ็ดตำนานของสายยานพญานาคกับพญาจระเข้ก็เลยถูกซ้ำซ้อนพญานาคเป็นจระเข้มันสองระบบสองสเต็ป
ค่ะ อ๋อ วันนี้นะคะที่เราได้มาทำรายการในวันนี้อานิสงส์ที่เกิดในการที่น้องมนัสนันให้เราได้สัมภาษณ์แล้วก็จี้กงหรือคุณปัทมาพรสิทธิราชผู้มีญาณสัมผัสพิเศษได้ให้เราได้ทราบข้อมูลเรื่องราวเป็นสื่อกลางระหว่างน้องมนัสนันกับจระเข้ที่ถูกสาปนะคะแล้วท่านก็มาที่นี่ด้วยอานิสงส์แห่งการที่เราจะมาเผยแผ่สิ่งที่ดีๆในการอโหสิกรรมซึ่งกันและกันไม่ว่าจะมีมากมีน้อยแค่ไหนก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้ก็อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยนะคะ
สาธุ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 อนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุค่ะ โอ้ยขนลุกขนลุกเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาที่เราอยากจะมาเป็นสะพานบุญนะคะก็คือด้านหลังเรานะคะองค์ข้างบนเป็นอะไรคะ
ขององค์เจ้าปู่อนันตะแล้วก็องค์แม่ย่าอุสาวดี
อืม
แล้วก็องค์องค์นี้ก็คือปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นพญานาคที่หลายๆท่านที่เคารพรักเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เราอยากให้มาร่วมบุญคือร่วมบุญยังไงคะ
ก็ร่วมเป็นผู้สร้างร่วมกับเบ็ดเสร็จทั้งหมดน่าจะประมาณห้าหมื่นกว่า
สององค์นี้ละเท่าไหร่คะ อืมตอนนี้ที่นี่จะเป็นห้าหมื่นกว่านะคะสามารถเดี๋ยวเราจะแจ้งเบอร์โทรให้นะคะ
ไม่ ห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่า บัญชีแม่ชีตุ้ม เพราะว่าแม่เขาไปเอาเอาต้องของคุณแม่ชีตุ้มดีกว่างั้นนะ ถ้าใครจะทำบุญร่วมก็ผ่านบัญชีบัญชีแม่ชีตุ้มได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้งเบอร์บัญชีแม่ชีตุ้มนะคะ ให้โอนเข้าเบอร์บัญชีแม่ชีตุ้มเลยว่า คุณ คุณที่ชมรายการนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คือสามารถแจ้งเจตจำนงมาได้ แล้วก็โทรมาสอบถามได้ แล้วก็โอนเงินมาได้เลยนะคะ ตอนนี้คือมีผู้มีเจตนาดีนะคะ เห็นว่าจะเอา พญานาคสองพระองค์นี้นะคะ สองคู่นี้มาอยู่ที่นี่แล้วยังไม่มีเงินสร้าง แต่มี คุณเปิ้ลนะคะ มีเจตนาดีออกเงินให้เราก่อน แล้วเดี๋ยวใครที่จะทำบุญตรงนี้เราก็จะนำเงินส่วนนี้ไปคืนกับคุณเปิ้ลอีกทีหนึ่ง เงินที่ สาธุชนผู้ใจบุญได้โอนมาสร้าง อองค์ ปู่ศรีสุทโธองค์ย่าศรีปทุมมา แล้วก็องค์ปู่ อนันตนาคราช องค์ย่าอุสาอนันตวดีเทวี ถ้าหากว่าสาธุชนผู้ใจบุญได้โอนเงินมาแล้วยังเหลืออยู่นะคะ เราได้ปรึกษากับแม่ชีตุ้มไว้ว่า ถ้าเงินเหลือจากการสร้างองค์พญานาค ที่เป็นรูปคนนะคะ ให้คุณผู้ชมได้รู้ว่า เงินที่เหลือจากคนที่โอนมาในบัญชีของแม่ชีตุ้มนะคะ มาสร้างพระพุทธรูปปางนาคปก สถานที่ก็อยู่ด้านหลังที่เรายืนอยู่นะคะ ตรงนี้มีการจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว รอแต่สาธุชนผู้ใจบุญจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับเรา ที่จะสร้างพระพุทธรูปปางนาคปก ถ้าหากสาธุชนผู้ใจบุญเนี่ยโอนเงินมาเยอะมากมาย ยังมีเงินเหลืออีกนะคะ เราก็จะนำเงินอีกส่วนหนึ่งที่เหลือจากบัญชีของแม่ชีตุ้มนะคะ นำไปสร้างพระพุทธรูปปางจักรพรรดิ ที่กำลังเตรียม การจัดสร้างไว้อีกบุญหนึ่งนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ โอนเงินมาที่เดียว ถ้ามีเงินเหลือนะคะ จะได้ประมาณสามบุญนะคะ บุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยสำหรับ ผู้ที่ศรัทธาในองค์พญานาค ผู้ใดที่ศรัทธาตรงนี้นะคะ ตอนนี้แต่ละพระองค์ท่านเนี่ยได้เปลี่ยนภพภูมิขึ้นสู่ เป็นสมมุติเทพอยู่บนสวงสวรรค์แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นพญานาคเหมือนที่ทุกคนเข้าใจผิด ฉะนั้น เราก็อยากจะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาทำบุญด้วยกัน
ขอเชิญชวนท่านผู้ใจบุญ ทุกท่านมาร่วมสร้าง บุญด้วยกันทุกทุกบุญนะคะ
สาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญที่ใครโอนเงินมาที่บัญชีแม่ชีตุ้มแล้วนะคะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุอนุโมทามิ
สาธุสาธุค่ะ อนุโมทามิค่ะ คุณยายเก่งนะ คุณยายไม่ต้องจับแล้ว คุณยายเดินเอง คุณยายเดิน เวลาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมที่ถ้ำนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยค่าน้ำค่าไฟที่วัดด้วยนะคะเนี่ย บริจาคกระแสไฟฟ้านะคะ สาธุค่ะ